ราชาลูกหนังทั่วโลกร่วมมือกับเพจเลิฟหงแดงขอเสนอ สี่ คีย์แมนสำคัญส่งหงแดงสยบวูล์ฟแฮมป์ตัน สี่ ประตูต่อศูนย์ Welcome Home Scouser คีย์แมนคนที่หนึ่งผู้เล่นคนที่สิบสองคืนถิ่น ลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับมือการมาเยือนของวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์ศึกพรีเมียร์ลีกเกมที่ สิบเอ็ด นี้มีความสำคัญต่อทั้งสองทีม เจ้าบ้านต้องการ สาม คะแนนเพื่อกดดันจ่าฝูงที่มีคะแนนเท่ากันก่อนจะเจอกันในอีก สิบ วันส่วนทีมเยือนก็ต้องการผลชนะเพื่อเกาะติดท็อปโฟร์ แน่นอนว่าเจ้าพญาหงแดงได้เปรียบกว่าเพราะรัฐบาลได้อนุญาตให้แฟนบอลจำนวน สองพัน คนเข้ามาชมเกมได้แล้ว ทั้งนี้ไม่ใช่เพราะว่าใช้เอกสิทธิ์แชมป์เก่าหรือสิทธิพิเศษใดๆแต่เป็นเพราะว่าชาวเมืองลิเวอร์พูลร่วมใจกันทำตามกฎระเบียบภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดจนได้ลดระดับการล็อกดาวน์จาก tier สาม เป็น tier สอง ส่งผลให้สนามกีฬาสามารถอนุญาตให้แฟนบอลเข้าชมเกมได้ แต่มีการจำกัดจำนวนผู้ใช้งาน ลิเวอร์พูลเป็นสโมสรที่ได้ขึ้นชื่อว่านรกทีมเยือนอยู่แล้วแรงกระตุ้นจากเจอร์เก้น คล็อปป์ส่งไปถึงแฟนบอลที่เทพลังกลับมาให้ ทำให้ลิเวอร์พูลกลายเป็นทีมไร้พ่ายในบ้านมาเนิ่นนานและถึงแม้ว่าจะไม่ใช่สโมสรแรกที่ต้อนรับแฟนบอลแต่ก็ได้รับการจับตามองเป็นอย่างมากเพราะเดอะค็อปนั้นอัดอั้นที่ไม่ได้กลับบ้านมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์และไม่ได้เข้าร่วมฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีก เสียงเพลง You Will Never Walk Alone กระหึ่มทั่วแอนฟิลด์จากแฟนบอลเพียง สองพัน คน พวกเขาคือตัวแทนของแฟนบอลกว่า ห้าหมื่น คนและเดอะค็อปทั่วโลกส่งพลังจนน่ากลัว พวกคุณอยู่กับเราและพวกเราอยู่กับคุณมาตลอดแต่ตอนนี้แอนฟิลด์ขอต้อนรับผู้เล่นคนที่ สิบสอง ลงสนามอย่างเป็นทางการวูล์ฟแฮมป์ตันคือเหยื่อรายแรกที่ไม่สามารถรับมือกับแรงกดดันมหาศาลนี้ได้ คีย์แมนคนที่สองราชาใจกว้างผู้เล่นลิเวอร์พูลได้ออกมายอมรับว่าระยะหลังพวกเขาแทบไม่ลง session ซ้อมแท็กติกพักก่อนคือสิ่งที่ดีที่สุดภายใต้โปรแกรมแข่งขันถี่ยิบ ที่ต่อเนื่องมาจากปรีซีซั่นสุดสั้นช่วงเวลานี้ขอแค่ไม่มีผู้เล่นเจ็บเพิ่มก็ขอบคุณสวรรค์แล้ว ลิเวอร์พูลในตอนนี้จึงเป็นทีมที่กินบุญเก่าจากระบบที่ เจ เค ฝังลงในตัวหลักทุกคนมาหลายปี นั่นทำให้ในหลายๆเกมแม้ระบบจะยังอยู่แต่ประสิทธิภาพบางอย่างก็ลดลงอย่างน่าตกใจโดยเฉพาะการประสานงานของสามกองหน้าตัวเทพในสามเกมที่ผ่านมาพวกเขาทำได้เพียงสองประตูเท่านั้นโดยไม่มีชื่อของซาดิโอ มาเน่ โมฮาเหม็ด ซาลาห์และโรแบร์โต้ ฟีร์มีโน่เป็นผู้ผลิตสกอร์ แต่ในวันนี้ซาลาห์ที่เคยหงุดหงิดเพราะถูกเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่นาทีที่หกสิบก็กลับมาอันตรายอีกครั้งและอาจอันตรายยิ่งกว่าเดิมเริ่มจากประตูแรกที่วิ่งกดดันจนคอเนอร์โคดี้พักอกพลาดแล้วโดนคิงโมฉกไปทำประตูต่อด้วยการครอสบอลงามหยดไปให้โฌแอล มาติปขึ้นโขกประตูที่สามไม่ใช่แค่นั้นสถิติบอกว่าซาลาห์คือกองหน้าที่จ่ายบอลมากที่สุดในเกมนี้ที่ สี่สิบหก ครั้งและเมื่อพิจารณาจากสายตาแล้วก็ไม่เห็นนะว่าวันนี้โมได้จ่ายบอลพลาดบ้างหรือเปล่า มันผิดวิสัยของคิงโมจอมจ่ายติดมากเลยใช่ไหมล่ะ แต่มันเกิดขึ้นจริงๆในเกมคืนนี้ และเราก็หวังว่าโมจะใช้โหมดนี้ต่อไปเรื่อยๆ เพราะมันจับทางยากโคตรๆ คีย์แมนคนที่สาม กองหลังคนที่ห้า ควีวินเคลเลเฮอร์ผู้รักษาประตูชาวไอริชวัย ยี่สิบสอง ปี หรือที่เพื่อนๆเรียกว่าคีฟ เคลเลเฮอร์มีประสบการณ์น้อยกว่าอาเดียน สิบ ปี ที่น้องถูกเลือกใช้งานไม่ใช่เพราะน้องเก่งกว่าหรือเก๋ากว่า แต่เป็นเพราะคล็อปค้นพบว่าสไตล์การเล่นของน้องเข้ากับระบบและสถานการณ์ทีมมากกว่า ภายใต้สถานการณ์ปกติที่มีเฟอร์กิลฟานไดค์คุมแผงแนวรับ ลิเวอร์พูลอาจไม่ต้องยึดติดกับระบบมากนัก กล่าวคือลูกพี่เวิร์สแข็งแกร่งพอที่จะกล้าทำเรื่องเสี่ยงบางอย่าง เพื่อเพิ่มความคุกคามในเกมรุก แต่ในตอนนี้ที่ต้องใช้เซนเตอร์แบ็กจำเป็นกับฟูลแบ็กขวาดาวรุ่ง อะไรที่ลองทำและแผงหลังมีความกดดันน้อยลง ก็ต้องทำ บังเอิญว่าเคลเลเฮอร์ตอบโจทย์ช่วงที่พ่อหมีไม่อยู่ได้แบบไร้รอยต่อ เคลเลเฮอร์เซฟไป สี่ ประตูในเกมที่เจอกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม และอีก สาม ประตูในเกมที่เจอกับวูฟแฮมป์ตัน และนอกจากการทำหน้าที่ผู้รักษาประตูที่ไม่ทำผิดพลาดแล้ว เคลเลเฮอร์ยังทำหน้าที่กองหลังคนที่ห้าได้ด้วย เราไม่ค่อยเห็นผู้รักษาประตูที่เล่นบอลได้สองเท้า ซึ่งได้เห็นกันแล้วด้วยสายตานับล้าน การหมุนเวียนบอลจากแนวรับไปให้ผู้รักษาประตู กลับไปให้แนวรับเพื่อขึ้นเกมต่อ ทำได้รวดเร็วไม่ติดขัด รวมการยืนตำแหน่งที่ดี ก็ทำให้ศูนย์หน้าอาแจ็กซ์และวูฟไม่สามารถสร้างรอยแผลได้ แม้ว่าจะเกิดข้อผิดพลาดในแนวรับ แน่นอนยังเร็วเกินไปที่จะบอกว่าเคลเลเฮอร์พร้อมก้าวขึ้นมาเป็นมือหนึ่งแล้ว หรือแม้กระทั่งเป็นมือสอง เหลือเส้นทางอีกยาวไกลให้ต้องพิสูจน์ แต่ก็ต้องขอบคุณจริงๆ ที่ควีวินกลายเป็นฮีโร่ในเวลาที่เหมาะสมที่สุด คีย์แมนคนที่สี่ ผู้ปิดทองหลังพระ เป็นเวลาหลายเดือนแล้วที่ เจ เค เลือกตะบี้ตะบันดันเด็กสเกาเซอร์ที่มีชื่อว่าเคอร์ติสโจน ทำเอาแฟนบอลหงุดหงิดจนปลง จนกลายเป็นความเอาใจช่วย ซึ่งโจนส์ก็มีพัฒนาการที่ดีอย่างต่อเนื่อง เล่นดีขึ้นเกมละนิดละหน่อย ยังไม่ถึงขั้นเป็นตัวขับเคลื่อนเกม แต่ก็เริ่มสร้างอิทธิพลบางอย่างเซอร์ไพรส์แฟนบอลอยู่บ้าง เรียกได้ว่ากลายเป็นส่วนหนึ่งของทีมได้ค่อนข้างเนียนตา ในเกมที่สยบวูฟแฮมป์ตันนี้ โจนส์ไม่ได้โดดเด่นไปกว่ารุ่นพี่แดนกลางจอร์จิโนไวนัลดุมและจอร์แดนเฮนเดอร์สัน แต่ในความคิดเห็นส่วนตัว โจนส์ทำหน้าที่ในส่วนที่รุ่นพี่เคยทำมาก่อนได้ดีมาก นั่นคือการเชื่อมเกม สถิติบอกว่าโจนส์สัมผัสบอลมากที่สุดในสนาม เก้าสิบเจ็ด ครั้งเท่ากับเฮนเดอร์สัน จ่ายบอลรองจากกัปตัน แปดสิบสอง ครั้ง เข้าปะทะมากที่สุดในทีม ห้า ครั้ง เคลียร์บอลรองจากฟาบินโญ่ สี่ ครั้ง สถิติพวกนี้บอกอะไร บ่งบอกว่างาน Dirty Job ของจีนี่และเฮนโด บัดนี้กำลังถูกแบ่งเบาภาระด้วยเด็กวัย สิบเก้า ปี การวิ่งไปทั่วด้วยความเข้าใจในระบบของเคอร์ติสโจน ช่วยทำให้ลิเวอร์พูลได้อาวุธทรงพลังกลับมาชิ้นแรก คือการวางบอลสุดเป๊ะของกัปตัน เกมนี้เฮนเดอร์สันทำไป ห้า key pass สองในนั้นทำให้เกิด สอง ประตู และทำให้เราได้เห็นประตู dive shoot จากจีนี่ ที่ทำได้เป็นปกติในเกมทีมชาติ แต่ทำไม่ได้ในสีเสื้อลิเวอร์พูล เนื่องจากเล่นเกมรับจนหมดแรงก่อนทุกที ไม่ได้โดดเด่นที่สุด แต่ช่วยทำให้ผู้เล่นรอบข้างโดดเด่น คืองานของผู้เล่นปิดทองหลังพระ นี่แหละคือสิ่งที่เคอร์ติสโจนทำในวันนี้ ส่งท้ายจบสกอร์แบบ No วี เอ อาร์ ลุก ลิเวอร์พูลมีประเด็นอย่างมากกับ วี เอ อาร์ ในฤดูกาลนี้ แต่เมื่อทำดีก็ต้องขอบคุณ เครกพอสันเป่าจุดโทษให้วูฟในจังหวะที่ซาดิโอมาเน่กระโดดตีลังกาเคลียร์บอลแล้วโคเนอร์โคดี้ล้มลงไปในกรอบเขตโทษ ดูด้วยสายตายังไงยังไงก็จุดโทษ แต่เมื่อเช็คภาพช้าจาก วี เอ อาร์ แล้ว มาเน่ทำสิ่งที่น่าเหลือเชื่อ ด้วยการชักเท้ากลับก่อนที่จะไปสัมผัสตัวโคดี้ ไม่รู้ว่าเกิดจากการกำชับของคล็อปหรือเปล่า แต่ วี เอ อาร์ ก็ได้ช่วยลิเวอร์พูลเอาไว้ อีกหนึ่งประเด็นกับ วี เอ อาร์ คือล้ำหน้า เหตุเพราะว่าทั้งมาเน่และซาร่าเป็นศูนย์หน้าที่ชอบชิงจังหวะกับแนวรับ โดยการยืนในลายที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงกับการล้ำหน้า ผลลัพธ์ก็คือแพ้ยับ พวกเขาอาจเอาชนะกองหลังได้ แต่เอาชนะการตัดสินไม่ได้ ที่ผ่านมาเลยโดน วี เอ อาร์ ตีตกประตูไปมากมาย ผมเคยเขียนบทความจิกกัดไว้ว่า งั้นก็วิ่งแซงเลย ยืนต่ำกว่าหน่อยแล้ววิ่งแซงเอา ใครจะไปคิดว่าคล็อปเอาจริง เกมกับวูฟที่ผ่านมาลิเวอร์พูลเสียล้ำหน้าไปครั้งเดียวในนาทีที่ หกสิบสี่ แอนดรูโรบสันวิ่งเมามันไปหน่อย แต่นอกนั้นคือเนียนกริป สามารถเข้าทำได้แบบไม่ใช่แค่ไลน์แมนไม่ยกธงนะ วี เอ อาร์ ยังไม่ย้อนกลับมาเช็คเลยสักประตู ประตูที่หนึ่ง โมซาลาห์วิ่งไปกดดันแล้วฉกบอลไปทำประตูขึ้นนำ ประตูที่สอง เฮนเดอร์สันตักบอลให้ไวนาดุมปั่นบอล ประตูที่สาม โมซาลาห์บรรจงครอสบอลให้มาติบวิ่งสอดไปโขก ประตูที่สี่ เทรนปาดบอลเข้าจุดนัดพบ มาเน่กับซาลาห์วิ่งเข้าช่องไปทำประตู เสียดายที่กลายเป็น own goal ของเนลสันเซเมโด มีปัญหานักค่าใช้ No วี เอ อาร์ ลุกก็ได้ เจ๋งชะมัดเลย จอร์จิโน ไวนาดุมยินดีที่ได้เติมเต็มความต้องการของเฟอร์กิล ฟาน ไดค์ก่อนเกม ที่อยากให้ทำประตูจากเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะวูล์ฟแฮมป์ตัน สี่ต่อศูนย์ เจ้าของเสื้อเบอร์ ห้า ทำหนึ่งประตูในเกมดังกล่าวต่อหน้าแฟนบอล สองพัน คน และไวนาดุมที่เลียนแบบท่าดีใจของกองหลังเพื่อนร่วมชาติที่มีปัญหาการบาดเจ็บได้ออกมาให้รายละเอียดหลังเกมในเรื่องนี้ ผมเคยพูดไปก่อนหน้านี้ว่าทุกประตูที่ผมทำได้ในปีนี้ ผมจะมอบให้กับเขา เพราะว่าเราทุกคนคิดถึงเขา ไวนาดุมกล่าวกับ ลิเวอร์พูล เอฟ ซี ดอท คอม มันเป็นเรื่องเยี่ยมที่ได้เขากลับมา เขาพูดกับผมในห้องแต่งตัวว่า ฉันอยากจะเห็นบางอย่างในวันนี้ ฉันขอหนึ่งประตู ดังนั้นผมก็เลยตอบไปว่าไม่มีปัญหา และนี่คือสัมภาษณ์หลังเกมของไวนาดุม จีนี่ แฟนๆจะกลับมาอยู่ในแอนฟิลด์และมันเป็นฟอร์มสุดยอดของทีม มันเป็นเรื่องที่ดีจริงๆ ที่แฟนๆกลับมาในสเตเดียมในวันนี้ มันเป็นช่วงเวลาที่เรารอคอยกันมานานจริงๆ ซึ่งนับตั้งแต่ครั้งแรกที่ผมได้ยินว่าแฟนๆได้รับอนุญาตให้กลับมาในสเตเดียม เราก็ตื่นเต้นมากที่เราจะได้กลับมาลงเล่นต่อหน้าแฟนบอลอีกครั้ง มันเป็นเรื่องที่ดีที่พวกเขากลับมา มันเป็นเรื่องที่ดีที่ให้พวกเขาเก็บชัยชนะ สี่ต่อศูนย์ และโชว์ฟอร์มได้ดี พวกเขาคอยให้กำลังใจเราอย่างเต็มที่ และมันยังเป็นสิ่งที่เราต้องการเช่นกัน ทุกคนรู้ดีเกี่ยวกับแฟนๆ และผู้ชมในแอนฟิลด์ว่ามีความสำคัญจริงๆสำหรับทีม และคอยกระตุ้นทีมเป็นพิเศษ และนั่นคือสิ่งที่พวกเขาทำในวันนี้ ผมคิดว่าน่าจะมีแฟนบอล สองพัน คน แต่เป็นเสียงเชียร์ของแฟนๆ สองพัน คนที่น่าเหลือเชื่อ ดังนั้นมันเป็นวันที่ดี ประตูของคุณมาในช่วงเวลาสำคัญ เพราะว่ามันรู้สึกว่าวูฟกำลังจะกลับมาสู่เกมได้นิดหน่อย ใช่เลยมันดูเป็นอย่างนั้น แต่พูดตามตรง ผมสบายใจขึ้นในระหว่างเกมที่เราขึ้นนำ แต่คุณรู้ว่ามันเป็นยังไงกับการนำหนึ่งต่อศูนย์ อะไรนิดๆหน่อยๆอาจจะเกิดขึ้นได้ และคุณอาจจะเสียหนึ่งประตู โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับวูฟเพราะว่ามันเป็นทีมที่ยากมากในการเล่นด้วย ระหว่างเกมผมค่อนข้างสบายใจเมื่อเราทำอีกประตู แต่แน่นอนว่ามันเป็นประตูที่สำคัญมาก เพราะว่าเรานำแค่หนึ่งต่อศูนย์ คุณมี เก้าสิบ นาทีที่สุดยอดหลังจากพูดก่อนหน้านี้ว่า คุณไม่รู้สึกเหนื่อยล้า แม้ว่าโปรแกรมจะชุก คุณชอบลงเล่นเกมเยอะๆในตอนนี้ใช่ไหม ผมคิดว่ามันเป็นอย่างนั้น ผมชอบลงเล่นเกม ผมรักการลงสนามให้ลิเวอร์พูลให้กับทีมชุดนี้ และผมโชคดีมากที่ผมฟิตสมบูรณ์จนถึงตอนนี้ ดังนั้นใช่ ผมสนุกสนานจริงๆในช่วงเวลานี้ มันดูเป็นแบบว่าผมมักจะลงเล่นเกมมากมาย มันหนักและยาก แต่ผมพยายามเสมอที่จะมองในแง่ดีของการลงเล่นเกมเยอะๆ เพราะว่าเราทุกคนเป็นนักฟุตบอลที่ต้องการลงเล่นเกมต่างๆ และผมแค่สนุกสนานไปกับมัน ควีวินเคลเลอร์เก็บคลีนชีทที่สองนัดติดต่อกัน เขาทำได้ดีแค่ไหนในสองเกมนี้ น่าเหลือเชื่อมาก คุณเห็นเซฟเหล่านั้นของเขาในวันนี้ และเช่นกันในเกมกับอาแจ็กซ์ มันช่วยเหลือเราหลายอย่างเช่นกันในระหว่างเกม เหมือนกับที่ผมเคยพูดก่อนหน้านี้ มันเป็นหนึ่งต่อศูนย์และการเสียประตูให้คู่แข่ง จะเรียกความมั่นใจขึ้น และหลังจากนั้นคุณต้องทำงานหนักกว่าเดิมที่จะทำประตู และเขาช่วยเหลือเราให้อยู่ในเกม ดังนั้นใช่เลย ต้องชื่นชมควีวินเป็นอย่างมาก สนใจมาแทนเลิฟไหม คล็อปเปิดใจแล้วเรื่องทีมชาติเยอรมัน เจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลหนุนหลังให้โยอาคิมเลิฟได้เป็นเทรนเนอร์ทีมชาติเยอรมนีต่อไป ก่อนหน้านี้เก้าอี้ของเลิฟเกิดความสั่นคลอนอย่างหนัก หลังจากที่เขาพาทีมแพ้สเปนศูนย์ต่อหกในเกมยูฟ่าเนชั่นลีกเมื่อช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ซึ่งมันก็ทำให้กระแสเรียกร้องให้คล็อปเข้ามาคุมทัพอินซีเหล็กรุนแรงขึ้นไปอีก ก่อนที่สหพันธ์ฟุตบอลเยอรมนีหรือ ดี เอฟ บี จะยังให้อนุญาตเลิฟได้คุมทีมต่อไป คล็อปเผยว่ามันมีโอกาสสูงที่เขาจะพลิกสถานการณ์ได้ ปีหน้ามันจะมีการแข่งยูโร ซึ่งเขาก็อาจจะคว้าแชมป์มาครองได้ และอาจจะได้คุมทีมไปอีกนานด้วย มันไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบหรอก แต่ในกลุ่มกุนซืออย่างเรานะ มันมีหลายคนที่เก่ง และโยกี้ก็เป็นหนึ่งในนั้น ผมไม่คิดที่จะตำหนิเขาแม้แต่เศษเสี้ยวเดียว ผลกระทบที่ดีของการเลือกตัวผู้เล่น โดยเป็นการสื่อถึงเรื่องที่เลิฟไม่คิดเรียกโทมัสมุลเลอร์ เจโรมโบเต็ง และมัตฮุมเมนมาติดทีมอีกต่อไป จะปรากฏให้เห็นหลังจากนี้ ผมเชื่อว่าเขาเองก็วางแผนด้วยการมองถึงเรื่องนั้น มองถึงผลกระทบระยะยาวอยู่แล้ว หลายคนเอาแต่คิดอยู่เสมอว่าโค้ชคนต่อไปจะทำผลงานได้ดีกว่าคนเก่าทันที แต่โค้ชไม่ใช่เหตุผลที่ทำให้ทีมมีผลงานดีไปซะทุกครั้ง และโค้ชก็ไม่ใช่ต้นเหตุเพียงอย่างเดียว ที่ทำให้ทีมมีผลงานแย่ โยกี้เลิฟเป็นโค้ชที่ประสบความสำเร็จมาตั้งหลายปีเลยนะ ยังไม่ถึงเวลา แลมพาร์ดปัดคล็อปยกเชลซีลุ้นแชมป์ลีก แฟรงค์แลมพาร์ดผู้จัดการทีมเชลซีรู้ทันเจอร์เก้น คล็อปป์กุนซือหงส์แดงลิเวอร์พูลรีบออกตัวสิงโตน้ำมันคราม ยังไม่ใช่ทีมเต็งที่จะผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ หลังพวกเขาโชว์ฟอร์มสุดยอดในช่วงที่ผ่านมาก็ตาม คล็อปออกโรงกล่าวยกย่องผลงานของสิงห์บลูเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา พร้อมกับเชิดชูว่าพวกเขาเป็นทีมเต็งที่มีลุ้นแชมป์ลีก เนื่องจากมีขุมกำลังขนาดใหญ่ และมีนักเตะชั้นยอดอยู่ในทีมมากมาย อย่างไรก็ตามแลมซึ่งนำทีมรั้งอันดับสามในเวลานี้ รีบออกมาลดกระแสความกดดัน โดยบอกว่าเชลซียังไม่ถึงเวลาที่จะเบียดแชมป์กับหงส์แดงหรือแมนเชสเตอร์ซิตี้ ผมไม่แน่ใจว่าจะมีคนยอมรับเรื่องนี้หรือเปล่า แต่ลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้เป็นทีมเต็งในสายตาของทุกๆคน และมันก็เหมาะสมแล้ว เพราะด้วยฟอร์มการเล่นของพวกเขาตลอดช่วง สาม หรือ สี่ ปีที่ผ่านมา พวกเขาสร้างขุมกำลังขึ้นมาได้อย่างดีเยี่ยม แม้จะมีปัญหานักเตะบาดเจ็บ คุณลองดูขุมกำลังของลิเวอร์พูลที่ลงเล่นเมื่อคืนนี้ ทั้งๆที่ขาดนักเตะตัวหลักไปหลายคน และนี่คือทีมที่สุดยอดจริงๆ ท็อตแนมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็โดดเด่นเช่นเดียวกัน มันเป็นความเห็นของเขา และเขาก็มีสิทธิ์ที่จะพูด แต่ผมคิดว่าทุกอย่างมันชัดเจนในสิ่งที่เราเป็นอยู่ เราอยู่ในฟอร์มที่ดี แต่เรามีนักเตะหลายคนที่เพิ่งจะได้เล่นในลีก หรือเป็นเพียงผู้เล่นดาวรุ่ง มีอีกหลายทีมที่เหมือนกับลิเวอร์พูลและซิตี้ที่ประสบความสำเร็จในการสร้างนักเตะขึ้นมาเล่นในพรีเมียร์ลีก ซึ่งนักเตะเหล่านี้โชว์ฟอร์มในระดับมาตรฐานสูงมานานหลายปี เราพยายามที่จะไปให้ถึงจุดนั้น และการทำแบบนั้นได้ต้องมีความคงเส้นคงวาตลอดช่วงหลายเดือนที่จะถึงนี้ แลมพาร์ดระบุ หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ